สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล3ทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กกันนะคะในหน้าที่26ค่ะให้เด็กๆทุกคนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า26เลยนะคะประโยชน์จากเครื่องมือสื่อสารนะคะเขาบอกให้เราสนทนาจากภาพเกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้เครื่องมือสื่อสารที่เขากําหนดให้ แล้วให้เราเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนฟังแต่ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านให้เราเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะก็จะมีโทรทัศน์นะคะอ่าไว้ดูข่าวสารต่างๆคอมพิวเตอร์ใช้รับส่งอีเมลนะคะสมาร์ทโฟนใช้พูดคุยสื่อสารกันนะคะให้เด็กๆฟังคำถามนะคะแล้วเขียนชื่อเครื่องมือสื่อสารจากด้านบนที่เป็นคำตอบลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะอ่ามาดูภาพที่หที่เป็นสีเขียวนะคะ ซันเปิดดูอีเมลที่คุณปู่ส่งมาให้จากประเทศจีนจะใช้เครื่องมือใดคะลูกโทรทัศน์คอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟนคะ,ะใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะก็เขียนคำว่าคอมอพิวเตอร์ลงไปนะคะต่อไปฟ้าใสดูข่าวพยากรณ์อากาศทุกวัน จากเครื่องมือใดอเครื่องมือใดคะโทรทัศน์คอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟนดูโทรทัศน์ใช่ไหมคะดูข่าวใช่ไหมคะก็เขียนคําว่าโทรทัศน์เอาคําว่าโทรทัศน์มาเขียนตรงนี้นะคะตรงฟ้าสายน,นะคะต่อไปแม่ถ่ายรูปตัวเองส่งไลน์ให้คุณยายที่อยู่ต่างจังหวัดจากเครื่องมือใดอถ่ายจากอะไรคะลูก จากสมาร์ทโฟนนั่นเองใช่ไหมคะก็เอาคำว่าสมาร์ทโฟนตรงนี้นะคะมาเขียนที่คุณแม่นะคะอ่าไม่ยากเลยนะคะให้เด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะ Tap my ears, tap my nose, tap my mouth, tap, tap, tap my body, bop, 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 everybody bop, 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 bop body, body, bop, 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 bop body, bop, bop, bop. Shaking my head, shaking my shoulders, shaking my waist, shaking my hips. Shaking, shaking, shaking my body, bop bop everybody body touching my arms, touching my hands, touching my legs, touching my feet, touching, touching, touching my body, bop bop bop, everybody bop bop. Wearing yellow today, yellow today, yellow today. Who is wearing yellow today, yellow today? Who is wearing red today, red today, red today? Who is wearing red today, red today? Who is wearing green today, green today, green today? Who is wearing green today, green today? Blue today blue today blue today who is wearing blue today blue today who is wearing yellow today yellow today yellow today who is wearing yellow today yellow today who is wearing red today red today red today who is wearing red today red today? green today green today green today who is wearing green today green today who is wearing blue today blue today blue today who is wearing blue today blue today Pineapple, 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 apple, orange, pineapple, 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 lemon, durian, and banana. Happy, happy, happy. apple orange pineapple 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 apple orange pineapple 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 mango steam papaya and green apple happy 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 fruits happy fruits Animals, animals, animals I love animals, they can walk and fly. I love animals, they can swim and crawl. I love animals, colorful and wonderful animals, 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 ah, ah, animals, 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 animals ah, ah, ah. Chickens <laughs> are birds Frogs are amphibians Bees are insects Animals, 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 a-a-a-animals ah, ah, ah. Animals, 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 a-a-a-animals animals, ah, ah, ah. Inky dinky, inky dinky, lo-le-lo-o oh. Animals, animals, animals นะคะเราจะมาฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษชุดที่3เกี่ยวกับสัตว์กันนะคะลูกอ่ะมาดูกันก่อน farm animal น,นะคะ cow cow ว,วัว chicken chicken ไก่ duck duck เป็ด donkey ล,ลา house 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 ม้า goat แพะนะคะ pig หมู cat, แมว dog, สุนัข sheep, แกะ rabbit, กระต่ายใช่ไหมคะลูกอ่ามาดูฝั่งขวามือเวิร์ดอ่า elephant, ช้าง bear, ห ra, มี zebra, ม้าลาย monkey, ลิง giraffe, ยีราฟ l i ออสิงโตไรโนโซรัสแรดออริเกจ r จ้ระเข้แพนด้ามีแพนด้าไทเกอเสือโคโคโคอาล่ามีฮิป p o โปเตมัสฮิปโปนะคะอ่ะเปิดหน้าต่อไป หน้าต่อไปก็จะเป็นแบบทดสอบวัดความสามารถการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะลูกจงยงเส้นจับคู่ภาพให้ตรงกับคำศัพท์นะคะ,ะภาพที่หนึ่งภาพอะไรคะวัววัวภาษาอังกฤษว่าไงนะข้าวใช่ไหมคะลูกอ่โยงมาตรงนี้เลยต่อไปกบกบว่าไงคะฟรอ,อ่ต่อไปค่ะเป็ด ดักแม้แมษกสังกฤษฮอชแมา้าและสุดท้ายแมว c คชแมวอ่าเปิดหน้าต่อไปค่ะลูกอีกหน้าหนึ่งอ่าอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นยงเส้นจับกู้เหมือนกันนะคะภาพที่หนึ่งภาพอะไรคะลูก สุนสัขใช่ไหมคะดอกภาพที่สองภาพอะไรคะยีราฟก็คือจีราฟอ่าต่อไปนี่ภาพอะไรคะลูกอ่ะตรงนี้ก่อนอ่ะตรงนี้ภาพอะไรคะลิงมังกี้อันนี้คุณรูณรู้ละ เมื่อกี้ดูไม่ออกนะตอนนี้คือวัววัวก็คือข้าวและสุดท้ายเดี๋ยวตรงนี้ก่อนตรงนี้ไทเกอรเสือและสุดท้ายไลออนสิงโตไม่ยากเลยนะคะให้เด็กๆไปฝึกยงเส้นกันนะคะจับคู่ภาพกับคําศัพท์นะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ครูคข,อขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ